สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวอัปเดตของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศที่ซาร่านุสราแบตเลอร์จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวอดีตเพื่อนซี้อย่างกฤษและมดดำที่เคยสนิทสนิทกันมาก แต่ไงตอนนี้กลับมีข่าวเกาเหลากันซะแล้วจะเป็นเพราะอะไรเราไปฟังกันเลยค่ะ
ถึงจะมีกระแสข่าวเกาเหลากันจนกลายเป็นประเด็นที่หลายคนพูดกันปากต่อปากสำหรับคู่เพื่อนซี้กฤษและมดดำซึ่งหลังจากที่ไม่เห็นทั้งคู่ร่วมงานกันมานานจนมาวันนี้ได้เวลาเปิดใจพร้อมเคลียร์ทุกข้อสงสัยจากปากมดดำแล้วค่ะ
อ๋อไม่เคยพูดกันฮะก็ไม่รู้จะพูดอะไรล่ะฮะจะพูดอะไรก็ไม่เคยพูดกันมานานแล้วก็ไม่พูดแล้วใช้พูดเรื่องอะไรอ่ะจ๊ะก็คือไม่เคยพูดอ่ะจ๊ะไม่เคยพูดก็คงไม่เคยได้เจอฮะนะฮะ ไม่รับฮะ บ้านยังไม่ได้ยากจนฮะเพิ่งบ่นกับเจ้านายอยู่ว่าเฮ้ยบางทีก็คิดถึงเหมือนกันนะบางทีไม่ได้จัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือว่าก็สักพักหนึ่งดีกว่า
หลังจากเป็นเรื่องบังเอิญที่พระเอกคู่ขวัญเป้อารักษ์และนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจไปถ่ายแฟชั่นด้วยกันถึงประเทศอินเดียงานนี้เจอตัวหนุ่มเป้เลยขอถามให้หายสงสัยแต่ไงพระเอกของเรากลับถามคำตอบคำแบบนี้ล่ะคะ
คือเราไม่ได้ไปถ่ายเล่มเดียวกันครับเราไปคนละฉบับกันครับผมไม่ได้บังเอิญครับไปพร้อมกันนี่แหละฮะแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกับว่าเรายกกองไปทีเดียวเราก็ไปถ่ายสองคนอะไรเงี้ยทีมงานเดียวกันไม่ถ่ายด้วยกันครับถ่ายคนเดียวกันผมเป็นแนวเดินทางครับผมต้องมาถามเขาฮะเพราะว่าเราอยู่กันคนละกอง
กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่แบบเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับหนุ่มร่างใหญ่อารมณ์ดีป๊อปแคลอรี่บาบาในคอนเสิร์ตร้องเล่นเต้นคุยที่งานนี้หนุ่มป๊อปบอกได้คำเดียวว่า full option มากๆค่ะ
คอนเสิร์ตของพวกเรากำลังจะเล่นนะครับวันที่ 30 เมษายนนะครับมีครับมีแขกรับเชิญ production อลังการมากขึ้น คราวนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่ผมเชื่อว่าคุ้มค่าเราเองรอคอยแล้วก็แฟนเพลงของพวกเราเองรอคอยเหมือนกันครับ
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ